สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนมาจ้าวันนี้จอยจะทำผัดกะเพราจ้ะผัดกะเพราหมูสับแบบไม่ใส่น้ำมันนะเพื่อนๆนะ แล้วก็จะมีใบโหระพาของฝรั่งอะจ้ะนะ มันก็จะใช้แทนกะเพราจ้ะโหระพาใบแมงลักฝรั่งอะ โทษทีเมื่อกี้ตำพริกเพื่อนๆเอ้ย <coughs> ฉุนพริกจอยก็ใส่เป็นกำมาจ้ะเนี่ย พริกขี้หนู เอาแบบเผ็ดๆจ้ะเพื่อนๆมาดูกันจ้ะว่าจอยมีส่วนผสมอะไรมั่งที่ต้องทำมีหมูสับจ้ะ หมูสับนี่จอยซื้อมาจากห้างนะเพื่อนๆนะ 20% ฟะเขาบอก 20% ฟะก็คือแบบว่าหมูติดมันอยู่แล้วเนาะ ไม่ใช่แบบว่าเนื้อหมูล้วนๆนะมันมีหมูติดมันที่จอยไม่ใส่น้ำมันเพราะว่าเขามีน้ำมันอยู่ในตัวหมูอยู่แล้วไงในเนื้อหมูอะ พริกจ้าพริกขี้หนูตำจ้าเป็นกำนะเพื่อนๆนะพริกขี้หนูเล็กๆอะ อันนี้ก็ ใบโหระพาหรือใบแมงลัก ของฝรั่งจ้ะที่เอาไว้ใส่กับพวกสปาเกตตี้โบโลเนสอะจ้ะนะ มีผงชูรส ซีอิ๊วฝาเขียว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็ซีอิ๊วดำจ้ะนะใส่ซีอิ๊วดำด้วย นี่จ้ะมาจ้ามาทำกันเลย ใส่หมูสับลงไปจ้า ไม่ใส่น้ำมันนะเพื่อนๆนะจอยจะรวนหมูก่อนจ้ะ ใส่ลงไป ทำเยอะๆจากกินกันหลายคน กินกันหลายคนก็ต้องทำเยอะๆจ้ะนะทำน้อยๆเดี๋ยวไม่พอกันกินจ้ะ รวนหมูก่อนจ้ะ <coughs> ไม่ได้เป็นหวัดเป็นอะไรนะเพื่อนๆนะพอดีตำพริกแล้วมันจามกันจ้ะนะ มันฉุนพริก เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวน้ำหมูเขาออกเองจ้ะเนี่ยรวนหมูอย่างเงี้ยไม่ต้องไปใส่น้ำใส่อะไรนะเพื่อนๆนะซื้อหมูที่เมืองนอกไม่ต้องมันมีน้ำอยู่แล้วเพื่อนๆในเนื้อหมูอะ ไม่ต้องไปเติมน้ำจ้ะเดี๋ยวน้ำเขาก็ออก เนี่ยจะทำอย่างนี้ <coughs> ไม่ต้องเติมน้ำมันพืชลงไปจ้ะ เพราะว่า น้ำหมูออกน้ำมันหมูออกจากตัวหมูจ้ะ เพราะว่าถ้าซื้อหมูติดมันมัน ในแบบว่าหมูสับติดมันอย่างนี้มาเนาะมันก็ มีน้ำมันอยู่แล้วจ้ะ เพราะว่าส่วนใหญ่จอยไม่เคยสับหมูเองนะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่จอยจะซื้อหมูแบบสับมาแล้วอะไก่หมู อะไรที่แบบว่าถ้าเป็นแบบว่าของสับๆก็คือซื้อแบบบดมาแล้วจ้ะ ใส่พริกเยอะๆจ้ะ แอนดี้ก็กินได้จ้ะแต่อันนี้จะกินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่น้องแอนกินได้ไงลูกสาวกินได้พี่แอนดี้ถ้าเขาอยากกินจริงๆเขาก็กินได้จ้ะ มันอยู่ในช่วงที่แบบว่าคล้ายๆแบบว่า ถ้าเขาอยากกินมาเขาก็กินนะจ๊ะเพื่อนๆถ้าเขาไม่อยากกินมาแอนดี้จะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ใช่ว่าทำอาหารไทยทุกรอบแอนดี้จะกินทุกรอบนะ แอนดี้จะเลือกกินอยู่จ้ะว่าช่วงไหนเขาอยากกินช่วงไหนเขาไม่อยากกินอ่ะ เขาก็เหมือนเรานี่แหละจ้ะจะให้จอยกินอาหารฝรั่งทุกวันจอยก็กินไม่ได้ ส่วนใหญ่จอยจะกินอาหารไทยจ้ะเมนหลักของจอยนะอยู่อังกฤษมาเกือบ20 ปีเนี่ยนะ19 ปี20 ปีเนี้ย เมนหลักอาหารที่จอยกินทุกวันก็คืออาหารไทยจ้ะ กินข้าว เป็นเมนหลักจ้ะ กินข้าวเป็นหลัก กินข้าวกินอาหารไทยพวกปลาลงปลาร้าพวกพริกเป็นหลักจ้ะ ถามว่าอาหารฝรั่งกินได้ไหมก็กินได้จ้ะแต่มันกินแล้วมันก็ต้องกลับมากินอาหารไทยอีกอะเพื่อนๆจะให้จอยกินอาหารฝรั่ง แล้วไม่มากินอาหารไทยเลยก็ไม่ได้จ้ะนะ นี่รวนก็จะสุกแล้วจ้ะ ไม่ต้องไปใส่น้ำมันจ้ะถ้าหมูแบบนี้อย่าไปใส่น้ำมันกระทะก็คือก็ต้องเป็นกระทะแบบร่อนอย่างนี้นะเพื่อนๆนะถ้ากระทะแบบไม่ได้ร่อนน่ะ ไอ้เขาเรียกอะไรนะที่เคลือบอย่างเงี้ย มันจะติดกระทะจ้ะเพราะมันไม่มีน้ำมันนะ กลัวน้ำมันหมูจะออกกว่าน้ำหมูจะออกนี่กระทะไหม้กันพอดีเพื่อนๆ นี่แล้วมาดูกันใกล้ๆว่า หมูตอนสุกเป็นยังไง นี่จ้ะ น้ำหมูเขาจะออกอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย จะออกแบบนี้จ้ะน้ำหมูเราไม่ได้ต้องไปเติมน้ำเติมอะไรทั้งนั้นจ้ะ เนี่ยมันก็จะมีน้ำอยู่แล้ว จากนั้นใส่พริกลงไปเลยจ้ะไม่ต้องไปผัดพริก นะทำอย่างนี้ไปเลย ใส่พริกลงไปผัดกับหมูจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ผัดไปเนี่ยเพราะว่ามันมีน้ำมีน้ำมันอยู่แล้วไง ผัดไปจ้ะ ทุกทีอ่ะเราจะผัด พริกกับน้ำมันก่อนเนาะก่อนที่เราจะใส่หมูลงไปแต่ตอนนี้เรามา รวนหมูก่อนแล้วก็ค่อยเอาพริกลงไปผัดกับหมูจ้ะ เพราะว่า เราไม่ต้องการเพิ่มน้ำมันพืชลงไปอีกไง ใส่ซีอิ๊วปรุงรสลงไปจ้ะ น้ำมันหอยใส่ลงไป ซีอิ๊วดำจ้ะเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำเนาะ นี่ใส่ลงไปจ้ะ ผงชูรสใครไม่กินผงชูรสก็ใส่ไอ้นี่ลงไปใส่ใน รสดี น้ำตาลจ้ะ ถ้าใครอยากจะใส่ถั่วฝักยาวลงไปก็หั่นถั่วฝักยาวใส่ลงไปนะเพื่อนๆนะ ผัดไปจ้ะ ถ้าสียังไม่สุกยังไม่ไอ้นั่นพอก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปอีกจ้ะ ไปเพิ่มซีอิ๊วดำอีกสักหน่อยจ้ะ เพราะว่าจอยไม่ใส่น้ำมันพืชก็เพราะว่าหมูมันมีมันอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะ หมูสับที่อังกฤษส่วนใหญ่ที่เขาบดเอาไว้ในกล่องในตามห้างอะ ที่เราไม่ได้สับเองอะเขาจะมี เหมือนหมูบดติดมันอะเพื่อนๆนี่แหละที่จอย ผัดไม่ต้องใช้น้ำมันอะ ถ้ายิ่งเป็นใบกะเพรานี่ยิ่งดีเลยนะเพื่อนๆอันนี้มันไม่ใช่ใบกะเพราจ้ะ ช่วงนี้ ใบกะเพราค่อนข้างหายากจ้ะนะจอยไม่ได้ไปในเมืองลีดไง ก็ใช้ใบ โหระพาหรือแมงลักฝรั่งแทนจ้ะ จอยมีแต่กะเพราที่แบบแช่แข็งอะเพื่อนๆมันสีดำมันผัดออกมามันไม่สวยเนาะ อยากให้เพื่อนๆเห็นตอนที่ว่าผัดออกมามีสีเขียวมีสีแดง จากพริกอย่างเงี้ยจ้ะ ใส่ใบกะเพราตอนที่เราปิดไฟแล้วเนาะ เนี่ยจ้ะ ไม่ต้องไปเพิ่มน้ำมันพืช แค่น้ำมันจากตัวหมูมันก็ออกมามันก็เยอะพอแล้วจ้ะเนี่ย แต่ถ้าใครไม่อยากกินแบบมีน้ำมันเลยก็ซื้อมาสับเอาเองจ้ะ ที่อังกฤษอ่ะ มันไม่สะดวกที่จะมาสับเอาเองเพื่อนๆมันหนวกหูชาวบ้านเขา นะ ชาวบ้านเขาจะหลับจะนอนเรามานั่งสับหมูมันไม่ใช่จ้ะส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อแบบหมูที่บด ขายตามห้างแล้วอ่ะจ้ะ เนี่ยจ้ะหน้าตาก็ประมาณนี้ หน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้ะนะเมนูของเย็นนี้จอยก็จะเตรียมตัวไปทำงานเพื่อนๆเดี๋ยวมีโอกาสจะถ่าย บรรยากาศ มืดๆตอนเลิกงานมาฝากนะเพื่อนๆนะโอเคไงจอยก็ขอตัวก่อนจ้าบ๊ายบาย
เลิกงานแล้วจ้า ตอนนี้ก็ประมาณ 6:30จ้ะ จอยเริ่มทำเร็วไง จอยมาทำตั้งแต่บ่าย 2 โมง ตอนนี้จอยก็เลิกแล้วจ้ะ วันนี้ฝนไม่ตก แต่ก็ยังหนาวอยู่จ้ะ พี่อันดี้มารับจอย มืดเพื่อนๆเอ้ยโทษที เขาประหยัดงบเขาไม่มีไฟตรงนี้จ้ะ มีแต่ไฟตรงนี้